สวัสดีครับ ในคลิปที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับนะครูกวางกำลังพาทุกท่านนะครับนะไปชมที่ดินแปลงเล็กนะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตารางวานะครับนะที่เทศบาลตำบลหมูสีบ้านคลองเสือนะฮะ ซึ่งจุดตรงนี้ไม่ห่างจากทางโบนัสซ่าเขาใหญ่นะครับนะแล้วก็เป็นจุดที่ไปไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดเลยนะครับของเขาใหญ่เรา นี่ตรงนี้จากลาดยางตรงนี้มานะครับ นะเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ จากถนนลาดยางตรงนี้นะครับนะเข้าไปดินลูกรังเป็นซอยนะครับเป็นถนนสาธารณะ นะเข้าไปอีกประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับนะก็จะถึงที่ดินแปลงที่เราตามหานะครับ ข้างๆนะครับนะก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับนะ ก็ไม่เปลี่ยวนะครับนะถนนหนทางก็ใช้ได้นะครับ นะเข้ามาก็ไม่ลึกมาก นะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะติดตามครูกวางไปเลยนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็มาถึงที่ดินแปลงที่เรา ตามหาแล้วนะครับนะก็คือตรงนี้เลยนะครับนะข้างๆบ้านเขานี้นะครับนะที่เขาจะแบ่งขาย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตารางวานะฮะนะตรงจุดนี้เลยนะครับนะขยับขึ้นไปเจ้าของที่มีที่ดินอยู่ทั้งหมด สี่ร้อย ตารางวานะครับนะก็จะแบ่งขาย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ก็คือครึ่งหนึ่งนะครับนะขายกันเพียงตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะฮะถ้าได้รับการพัฒนาแล้วรับรองสวยแน่นอนนะครับนะเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่ตั้งที่มองวิวเขาใหญ่ได้ชัดเจนนะครับนะเพราะทิศของการมองเนี่ยนะครับนะถ้าสร้างบ้านก็จะมองออกไปเห็นเขาใหญ่เลยนะครับนะดูวิวรอบๆของเขาใหญ่สักนิดนึงนะครับ นะนี่นะครับนะอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะที่เราถ่ายขึ้นมา เป็นไงครับสวยไหมครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูสักนิดนึง เพราะฉะนั้นนะครับนะถ้า ท่านซื้อที่แปลงนี้นะรับรองนะครับนะได้วิวของเขาใหญ่ชัดเจนแล้วก็สวยด้วยนะครับนะหายากนะครับนะที่ดินแปลงเล็กนะครับนะหนึ่งร้อยถึงสองร้อยตารางวา นะครับนะถ้าสนใจนะครับนะตรงนี้ นะก็ติดต่อครูกวางมาได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับนะหก เจ็ด สาม แปด แปด สาม สี่นะครับกวางที่ดินปากช่องนะครับนะ พื้นที่นะครับนะยังไม่ได้พัฒนานะครับนะเดี๋ยวถ้ามีเพื่อนบ้านมาอยู่แล้วนะครับช่วยกันแชร์นะครับนะดึงไฟเข้ามา ดึงน้ำดึงไฟนะครับนะดึงสาธารณูปโภคต่างๆนะครับทั้งถนนหนทางนะครับนะ รับรองว่ามาอยู่ที่นี่มีความสุขนะครับที่เขาใหญ่นะครับสำหรับในคลิปนี้ครูกวางก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูกวางด้วยนะครับสวัสดี